ชิวๆสบายๆเลยครับตวการล้มเขาครับล้มเป็นแถวเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเ,เพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับชฉดด็ษบ้านเราครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมารับจ้างตัดข้าวด้วยกันครับเป็นรายแรกเลยครับ ที่ปี64ปีนี้นะครับเราก็นำรถตัดข้าวของสยามคูโบต้ารุ่น AR 120S มาครับที่เรารับจ้างทุกปีนะครับก็เป็นรถตัดข้าวครับท่านผู้ชมปีนี้ปี64ครับเจ้าแรกรายแรกเลยนะครับตรงนู้นครับท่านผู้ชมครับที่เราจะไปตัดนะครับก็มีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็เป็นรถ ตัดข้าวรถเกี่ยวข้าวแบบวางรายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใส่รถบรรทุกปิ้งอัพมาแบบนี้นะครับมีบันไดพาดขึ้นแล้วก็ถอยลงได้เลยนะครับดูหน้าตาครับลักษณะของใบตัดก็เป็นแบบนี้แล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคิดต่อไปผมจะทําคลิปให้ท่านผู้ชมที่สนใจเลือกซื้อมือสองนะครับว่ามีเทคนิคอะไรกันบ้างวิธีเลือกซื้ออย่างไรนะครับวันนี้ก็มาตัดข้าวด้วยกันก่อนนะครับเข้าไปดูข้าวที่เราจะไปตัดครับ ตอนนี้ก็เกือบ9ก้านาฬิกาแล้วนะครับนี่ครับเป็นนาของคุณลุงนะครับที่มาจ้างเราตัดครับเป็นข้าวอย่างก็ปะข้าวเหลืองอุบลข้าวเหลืองอุบลข้าวท่านผู้ชมครับโอ้ครับข้าวรวงสวยมากครับนะครับไปดูที่นาก่อนนะครับว่าเขตถึงไหนให้เจ้าของนําไปนะครับแต่ข้าวสวยมากข้าวท่านผู้ชมครับเป็นข้าวพันุ์เหลืองอุบลนะครับครับคุณลุงพาไปดู ที่นาก่อนนะครับข้าวเหลืองอุบวนครับความสูงก็ไม่สูงนะครับท่านผู้ชมครับประมาณหนึ่งเมตรประมาณนี้แหละครับเเวหด๋ เอาะมันกุ้งมาใซส้เมื้อเลยตัดได้แล้วครับประมาณนี้นะครับไม่มีน้ําค้างนะครับแดดออกมาก็ให้หมดแล้วนะครับนี่ครับดูครับเป็นข้าวเหลืองอุบวนครับไม่ล้มเลยนะครับท่านผู้ชมต้นข้าวก็ไม่สูงนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับดูครับดูรวงข้าว ไม่สูงเลยนะครับดูครับให้วัดดูที่ก็ประมาณเอวเนี่ยนะครับก็ประมาณ1เมตรนะครับถ้าประมาณหนึ่งเมตรนี่ครับไม่ล้มแน่นอนครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าจะล้มนะครับถ้าสูงประมาณหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรลงมานะครับถ้าหนึ่งเมตรยี่สิบเมตรสาสิบไม่แน่ใจนะครับว่าจะล้มไม่ล้มนะครับถ้าลมมาฝนตกหนักก็ล้มได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันตัดนะครับ กับรถตัดข้าวปูปุต้าครับแบบวางรายนะครับเดวกันคนลั่ทรับท่านผูชมครับผมก็ได้ตัดข้าวเป็นเวลาครึ่งวันกว่า,ววาแล้วนะครับ นี่ครับก็เสร็จไปเป็นแบบนี้ครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้ก็วางรายกันแบบนี้นะครับสวยๆเลยครับครับเราไปดูการทํางานของรถตัดข้าวคูโบต้าครับซึ่งเป็นรถตัดข้าวแบบวางรายครับท่านผู้ชมครับคุณพ่อกําลังตัดอยู่นะครับนะครับเมื่อกี้ผมตัดได้มาสองรอบแล้วนะครับพ่อก็เปลี่ยนครับการวางรายก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับก็จะตัดมาเป็น แถวเป็นแถววางไรตรงนี้ได้สองรอบนะครับท่านผู้ชมนะครับเรามาดลการทํางานครับถ้าคานาแบบํำๆแบบนี้นะครับเราก็ข้ามไปเลยครับถ้าข้ามไาได้เลยนะครับข้ามมากันแล้วครับนะครับดูการล้มของข้าวครับท่านผู้ชมข้ามคนนาเลยนะครับโอ้สวยงามมากครับ ก็จะออกเป็นแถวเป็นแถวเลยนะครับก็เ,เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กครับของยี่ห้อคูโบตานะครับอา้าอยถอยครับถอยถอยถอยถยถย,ยนะครับเดี๋ยวเรามาดักข้างหน้าเลยครับนะครับมาทางนี้ครับข้าวงอกงามดีมากครับท่านผู้ชมข้านี้ครับดูข้าวครับ ครับเรามาดักข้างหน้านี้นะครับวันนี้ก็มารับจ้างตัดข้าวครับท่านผู้ชมคอ้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเครื่องตัดข้าวเครื่องเกี่ยวข้าวสยามฟูโบต้า AR 1 2 0 S นะครับนะครับมาแล้วครับมากันแล้วขวายครับขวอยตั้งลำก่อนนะครับนี่ครับ ยปค่อยไปครับแต่เย็นๆไปเลยนะครับ,บข้าวก็จะล้มเป็นแถววางรายครับเขาเรียกว่าเครื่องเกี่ยวข้าวแบบวางรายเครื่องตัดข้าวแบบวางรายขน,นาดตำาๆก็ข้ามไปเลยนะครับนะครับข้ามไปได้เลยลงเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้แล้วครับท่านผู้ชมวางรายเป็นแถวเป็นแถวเลยนะครับอ่า หอยครับหอยขับข้ามมาตรงนี้ครับมาอยู่ข้างหน้ารอนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นกันชัดๆนะครับกลับมากันแล้วครับมากันแล้ว ผมก็ใช้รับจ้างทุกปีนะครับทุกผู้ชมครับเครื่องตัดข้าวแบบวางรายของสยามคูโบต้าใช้ดีครับใช้ทนใช้ทานใช้นานมาหลายปีแล้วนะครับเรื่องนี้ครับดูครับดูการลงของข้าวครับวันนี้ก็จะได้ประมาณ5ไร่นะครับตัดมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับเอาข้ามคนาเลยครับนะครับ ดูกันดูนของเขาลงครับลงแบบวางรายแบบนี้นะครับถ้าตากแดดก็จะแห้งไวนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าไม่กระจุกเป็นที่เป็นที่นะครับผมจะวางรายเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอถอยครับถอถอยหตั้งลำครับถอยตั้งลำผมก็ซื้อมาในสภาพมือสองนะครับ ถ้าใหม่ๆตัวนี้ก็มีขายที่ร้านนะครับก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับแต่ของสยามโคโบตา้าตรงนี้ไม่ผลิตมาแล้วนะครับก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็ใช้งานเหมือนเดียวกันเลยนะครับนี่ครับดูการทำงานครับตัดมาวางรายเลยครับนี่ครับวางเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็จะแห้งพร้อมกันเลยนะครับจากแดดสัก3มวันก็เก็บไปสีได้เลยนะครับอาข้ามคนาลงไปเลยครับผมก็อยู่คนาน,นี้แหละครับถ้านผูชมที่จะซื้อมือสองก็หาได้เลยนะครับผมก็ซื้อมาในสภาพมือสองไม่แพงนะครับ เดี๋ยมาซ่อมบำรุงอีกนิดหน่อยนะครับตัวไหนเสียตัวไหนไม่เสียเราก็ใช้เราจะรู้นะครับก็เป็นเจ้าแรกนะครับในปี2,564ครับมารับจ้างเจ้าแรกเลยนะครับตัดมาแบบชิวๆนะครับสบายๆครับอครับถอยตั้งหลักครับขอยตั้งหลักจะได้หน้าตัดเท่ากันเลยนะครับ จกได้ไม่เสียเวลานะครับครับท่านาตัดเท่ากันเราจะมาได้เสียเวลานะครับเราดูรอบได้นะครับถ้าใครที่เคยตัดก็จะรู้รอบนะครับว่าข้าวเหลือกี่รอบนะครับตรงนี้ก็ผ่านไป5้ารอบนะครับ5้าแถวห้ารอบกับรอบนี้นะครับครับชิวๆสบายๆเลยครับรู้การลน้มเขาครับ ผมเป็นแถวเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้นะครับคลิปต่อไปผมจะบองวิธีการเลือกซื้อมือสองครับเพราะว่าผมมีประสบการณ์ในการตัดมาหลายปีแล้วว่าตัวไหนเสียตัวไหนมีราคาแพงตัวไหนที่เสียบ่อยนะครับผมก็จะบอกท่านผู้ชมนะครับที่ใครจะซื้อมือสองรถตัดข้าวไม่ว่าจะเป็นของยี่ห้ออื่นแล้วก็ยี่ห้อคูโบต้าเหมือนของผมแบบนี้นะครับถ้าใครจะซื้อนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะบอกเทคนิคนะครับการเลือกซื้อรถตัดข้าวว่าจุดสําคัญมีอะไรบ้างนะครับแต่วันนี้มาดูการตัดกันก่อนครับว่าเขาทํางานกันอย่างไรสะดวกสบายอย่างไรใช้รับจ้างได้ด้วยนะครับผมก็มารับจ้างครับวันนี้ครับวันนี้ก็ได้จะได้ประมาณ5ไร่นะครับตัดแบบชิวๆครับไม่ต้องเร่งนะครับไม่ต้องเร่งความเร็วเยอะนะครับชิวๆแบบนี้ ตัดง่ายครับข้าวไม่สูงเกินนะครับข้ามขนาดเลยครับเบาๆช,ชิวๆไปเลยนะครับเดี๋ยอีกรอบก็จบเลยนะครับถ้าสองแปลงขนาดต่ำก็ข้ามขนาดได้เลย เป็นรอบสุดท้ายแล้วครับของแปลงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะข้ามไปแปลงโน้นนะครับแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าวันนี้ไม่เสียก็พรุ่งนี้แหละครับต่ออีกหนึ่งวันนะครับเพราะว่าพื้นนาแปลงนี้มีประมาณ10ไร่นะครับ เลยครับแปลงนี้ครับหมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้วครับท่านผู้ชมรับดูหน้าตาครับเป็นแบบนี้นะครับคระท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมารับจ้างตัดข้าว วยรถตัดข้าวสยามโฟลต้า AR 1 2 0 S ผมก็ขอขอบคุณทัานผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกดทัชสุดคายกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวลงไปให้พวกเลยเนาะ